โปรดโยม อีก วันหนึ่ง นี่มีขวดเหล้าอยู่ ยังกินเหล้าอยู่เหรอ กินเหล้าเหรอ
ครับผม
ฮะ
อะไรครับ
ยังกินเหล้าอยู่ไหม
นะ
กินเหล้าอยู่ไหม
ไม่กินนะครับบุหรี่ก็ไม่สูบ
แล้วเหล้า แล้วมีขวดเหล้าใคร
อันนี้เขาโยนมาให้เขาที่บ้านนี้ฮะ
อ๋อบ้านนู้นเขาโยนมาอ๋อ
ครับเขาโยนมาให้
เข้าใจแล้ว นี่บ้านโยมเหรอ
ครับ
โอ้
ไปรอดไปได้ไหมพ่อ
บ้านต่ำ ใช้ ตีถ่ายดูดิเป็นอย่างนี้ก็มีนะ ข้างในคล้ายๆเป็นบ้านต่ำนู้นดูนะอันนี้เป็นเอาอิฐมาปูและด้านข้างก็เป็นที่ต่ำพื้นมันทรุดต่ำอ๋อเนี่ยสภาพชีวิต อยู่คนเดียวเหรอ
ก็แม่บ้านเขาไปดูลูกว่านู่นครับไม่สบาย
อ๋อ
ตอนเย็นเขาก็มาครับ
อ๋อเดี๋ยวนั่งคุยนิดนึง อ๋อมีแม่บ้านด้วย
ครับ
เอาเก้าอี้ให้ลุงนั่ง ตัวเตี้ยกว่า เรามานั่งนี่ก็ได้นะ
แข็งแรง
ดูดิหักไหม
ไม่ครับ ไม่ตรงหรอก
ไม่หักนะดูมัน <laughs> ดูมันโอ้ย
ขยับมา
เอาแมสออกได้ไหม
นี่ครับ
เอาแมสออกไหมป่วยหรือเปล่า
ไม่ป่วยครับเพราะไปรักษามาก็แย่ๆเหมือนกันนะครับมือไม้ชาหมดนะครับ
เอาไม่เวลาเอาออกเอาแมสออกก่อน
ครับ
เอาแมสออกจะได้คุย ออกไปเลยออกไปเลย อยู่กับใครนะ
อยู่กับแม่บ้านครับ
แม่บ้าน
ครับ
แก่หรือยังแม่บ้านอายุเท่าไหร่แล้ว
อายุ72ครับ
อ๋อแล้วไปไหน
ไปบ้านโน้นไปดูลูกครับลูกไม่สบาย
ล
เขามี
ูกใคร
ลูกเขามีสองบ้าน
อ๋อไปดูลูกไม่สบาย
ครับ
แล้วเอาเงินที่ไหนใช้ตอนนี้
ก็ไม่มีเงินจะใช้แล้วครับ ผมออกงานแล้วก็ไม่มีอะไรเลยไม่สบายเลือดตีบในสมองรักษาหมดเลย มือไม้ชาหมดหูก็ไม่ดีเท้าก็ชาครับ
ตอนนี้ไม่มีรายรับเหรอ
ไม่มีครับ
แล้วเงินที่ไหนมาใช้
ก็ ไม่ใช่แล้วหนาครับวันหนึ่งก็20 บาท10 บาทอะไร20 บาทนะผมก็
เหรอ
แม่บ้านเขาไปหาตัดผักบุ้งมั่งอะไรมั่ง แล้วเขาก็ขึ้นสะเดามาผมว่ากินสะเดาน้ำปลาหวานนะก็ข้าวไม่มีอะไร
อาศัยเก็บผักมากินเอา
ครับ
ก็ได้เงินคนชราอย่างเดียว
ครับ
และตอนหนุ่มๆทำอะไรก่อนที่
ก็ผมเป็นทหารออกทหารมาก็มาเป็นยามรักษาการอยู่ก็ออกมาเมื่อปี4 64 63เนี่ยฮะ ออกมาก็ป่วยเลยไปเลือดตีบในสมอง
เงินก็เลยไม่เหลือ
ครับก็ รักษาหมด นะครับรักษามากครับ
แล้ว ตอนนี้ก็ไม่มีรายรับ มีแต่
ไม่มีครับ
เงินก็ไม่เหลือแล้วเหรอตอนนี้
ไม่เหลือครับตังค์ไม่เหลือเลย บ้านนี้ก็ที่ก็เช่า จำนำเข้าไปแล้วครับ
ที่เนี่ยเหรอ
ครับผม
จำนำก็ไปเท่าไหร่เหรอ
ไปก็900,000 บาทตั้งหลายปี20 ปีได้มั้งฮะ
อ๋อ
เขาจะมาเอาตอนผมตายแล้ว
อ๋อ
ผมก็77 78แล้วครับ
หมายถึงว่า จำนำก็ไป900,000
ครับ
เขาให้เราอยู่จนตาย
ครับ
ก็ เขาก็ดีเหมือนกันนะ
ครับ
ไม่มีเงินเลยเนี่ยอยู่อายุมากสมองเสมองหูก็ตึงใช่ไหม
หูก็ไม่ค่อยดีตึงครับ
แล้วสวดมนต์ไหว้พระบ้างไหม
ก็ ไม่ได้สวดตอนนี้ก็รู้ว่าผมมันสวดไม่ได้ลืมหมดแล้วครับลืมหมดก็ไหว้พระก็ มีพระสยามเทวาธิราช องค์เดียวนั่นเองครับพระพุทธก็ไม่มีแล้วหายไปแล้วไม่รู้ใครมาลักไปครับ ไม่อยู่บ้านก็มีคนก็มาลักของไปหมดนะ
ไม่มีเงินเลย หูตึงอายุมากและมีลูกไหม
ลูกก็มีตายไปคนหนึ่งครับอีกคนหนึ่งก็ได้แฟนเขาอยู่ที่นนทบุรีไม่มาเลยก็คงจะไม่ดีครับคง
เขาไม่ได้มาส่งเสียเลย
ไม่มาแล้วครับ
แล้วเขารู้ไหมว่าโยมอยู่
ครับ
ที่นี่เขารู้ไหมว่าโยมอยู่ที่นี่
รู้ครับ เขาไม่มาเขาหากินเขาก็ลำบากเหมือนกันนะ
พ่อแม่ชอบพูด แทนลูกอยู่เรื่อยว่าลูกลำบาก ลำบากไงตาม พ่อแม่แก่ ลูกยังหนุ่มสาวกว่ามีกำลังกว่า ยังไงก็น่าจะส่งดูแลกันสัก 2,000 1,000ก็แล้วแต่ตาม ใช่ไหมแต่ว่าไม่มีมันก็ ไม่จะว่าไงนะ เอาเงินให้โยมไว้30,000ช่วย 30,000เก็บไว้ใช้นะ
ครับผมคร
เพราะมันับั้นปลายแล้วไม่มีรายรับจากไหนแล้ว
บ
นี่เป็นเงินก้อนเอาไว้ใช้ คุณเงินทำบุญ คุณเงินทำบุญ เมื่อคืนฝันอะไรหรือเปล่าเนี่ยอยู่ๆมีเงิน 30,000
ครับผมครับ
ฝันอะไรหรือเปล่าเนี่ยวันนี้มีเงิน30,000เนี่ย ฮะ
<laughs> ก็ไม่อยากจะเสี่ยงไว้งวดละใบแล้วครับลอตเตอรี่ก็
ไม่ได้เกี่ยวเรื่องเบอร์ฝันดีอะไรหรือเปล่า
ไม่ได้ฝันอะไรครับ
นึกว่าฝันเห็นพระเห็นอะไรหรือเปล่า
ก็ไม่ค่อยได้ฝันเลยนอนไม่ค่อยหลับดูทีวีตีเที่ยงคืนทุกคืนนะ
ต่อไปเดี๋ยวให้วิทยุมา และข้าวซื้อหรือหุ
ครับ
งข้าวหรือซื้อกิน
หุงข้าวครับ
เอาข้าวมา8 ลูก เอามา10เลยก็ได้10 ลูกไป10 ลูก นี่ต่อไป จะได้ไม่เหงา ในลูกอาตมา เวลาสวดมนต์ หนังสืออ่านได้อยู่ใช่ไหม
ได้ครับ
สวดมนต์เช้าหน้า1สวดมนต์เย็นหน้า23เอาเงินเก็บไว้ก่อนนะ อันนี้นี่
พุทโธพุทโธ
พุทโธเวลาสวดมนต์นะเนี่ยเวลาลองดูทำนอง เคยบวชไหม
เคยบวชครับ
กี่พรรษาแล้ว
บวชก็ พรรษาก็รีบสึกครับเพราะว่าต้องไปทหาร
อ๋อบวชก่อน ติดทหาร
ครับถูกทหารแล้วก็บวชแล้วก็ พอจะไปทหารก็สึกเลยครับ
เอานี้นะวิธีเปิดก็คือเลข1ธรรมะเช้าเลข2ธรรมะเย็น จากเลข2ไปเลข3 4 5 6 7 8 9บรรยายธรรมจนถึง387ชั่วโมง3 8 7 1 2
ก็เลขหนึ่งก็เลขสอง ทำวัดเช้าเลขเย็น
ใช่ใช่นอกนี้ก็เทศ เวลากดเลขหลัก10ก็ต้อง2ครั้งนะ
ครับ
10ขึ้นไปแล้วถึง99หลักร้อยต้องกด3ครั้ง100แล้วก็มาจบที่387
ต้องใช้ถ่านไทยหรือเปล่าเนี่ย
มันมีอยู่แล้วหมดแล้วก็ค่อยไปเปลี่ยนนะมันมีฐานอยู่นี่ฐานเต็มอยู่นะใช้ได้เป็นปีอะนะ
ครับ
อย่างนี้แต่ถ้าโยมเปิดแล้ว ถ้าไม่ต้องการสวดมนต์ก็ฟังไปเรื่อยเดี๋ยวก็จะ
นี่
รันไปเรื่อยไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย จนกว่าจบ
กดนี่เข้านี้เลยครับ
ใช่เวลากดใกล้ๆกันนะเนี่ยเอารีโมทจี้อย่างเงี้ยเลยเวลาเปิดเองนะปุ๊บเนี่ยทำวัดเช้าก่อนติ๊งติ๊งก่อน
พระพุทธแสงธรรม
นะ นี่ทำวัดเช้านี่เลข2ทำวัดเย็น พอเลข3บรรยายกดใกล้ๆรีโมท
เลขสามบรรยายนะ
ใช่ บรรยายไปเลยแล้วเลข3ขึ้นไปนะ จนถึง387เนี่ยบันทึกไว้
แล้วตัวนี้อะไรครับเนี่ย
อันนี้ช่างมันเลยไม่ต้องมายุ่งกับมัน
ก็ได้
ไม่ต้องมายุ่งกับมันระบบเราไม่ต้องยุ่งกับมัน
เวลา
เอาแค่เลข1เลข2พอแล้วก็ต้องการฟัง
การ
ธรรมะกันไหนก็กด
ฟังธรรมกัน
สมมติว่าจะฟังเอากัน33นะดูนะอันนี้
ตรงชี้เข้านี่นะ
ฟังไปก็ให้จิตเรา
เนี่ยคุณเนี่ย33นะกึบกึบ
ทำความระลึก
เนี่ย 33ก็อยู่ที่โยมชอบกันไหนโยมก็ จำไว้แล้วก็กด
ครับ
ก็ได้เวลา
อ้าว นี่มอบให้นะ วิธีใช้ก็ไปเสียบปลั๊กไฟนะพอเสียบไปปั๊บก็ชาร์จไปในตัวเลยนะพอ ช่วงเช้าโยมก็ถอดปลั๊กแล้วมานั่งฟังตรงไหนก็ได้ไม่ต้องเสียบไฟพอตกเย็นก็มาเสียบใหม่นะนี่รีโมท หัดพุทโธได้พุทโธบ้างไหม
ฮะ
นั่งบริกรรมดูลมหายใจ พุทเข้าโธออกหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ
โทรออกฮะครับ
นะ
ครับ
ฝึกไปเรื่อยๆทำไปจนกว่า
พุทเข้าโทออก
หมดลมหายใจ
ครับ
เอาที่พึ่งไว้พุทโธก็คือระลึกถึงพระพุทธเจ้าผู้รู้ผู้ตื่น ก็เรียกกำหนด สมาธิจิตเราเบื้องต้นให้อยู่กับพุท โธ พุทโธหรือดูลมหายใจอย่างเดียวก็ได้ลมเข้ารู้ลมออกรู้ดูลมจนเป็นสมาธิ
พุทเข้าโทออกฮะ
ก็ได้แต่ดูลมก็ได้พุทโธก็ได้ ออกเสียงก็ได้ไม่ออกก็ได้นะเวลานั่งสมาธิไม่ต้องออกเสียง เวลาเรานั่งตรงนั้นแล้วก็
หลวงพ่อชื่ออะไรครับ
พระราชวชิรญาณรังสีเป็นเจ้าหน้าจังหวัดสระบุรีธรรมยุต วัดพระพุทธแสงธรรม
วัดแสงธรรมนี่นะ
แค่หน้าแสงธรรม โยม1 นาทีนะ ให้โยมมีที่พึ่งระลึกถึงคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์วันหนึ่งเราจากโลกนี้ไปไม่มีอะไรติดตัวเราไปแต่ทั้งที่เราจะไม่ตายก็ยังไม่มีอะไรติดตัวเลยเห็นไหมมีแต่ ชีวิตที่ต้องใช้ไปวันหนึ่งหมดไปวันหนึ่งหมดไปวันหนึ่งใช้วันหนึ่งแต่เราไม่มีกุศลไม่มีกรรมดี
เกิดมาก็ไม่มีอะไรมาหรอกนะครับ
ใช่
ไปก็ไปจากตัวไปไม่มีอะไรไป
นี่แหละ นี่แหละให้เหลือแค่กำหนดสติ
ครับ
อยู่กับ
มีบุญกุศลนั่นที่จะไปกับเราได้
บริกรรมพุทโธ นี่แหละพุทโธไปเรื่อยๆนะแล้วก็ฟังธรรมพอเข้าใจปั๊บวิปัสสนาจะเกิดเอง
ครับ
จะทำให้เราละวาง ไม่ต้องไปยึดละนะเอาละ ญาติโยมใครจะบวชพระในวันที่14กรกฎาคมเดือนนะที่จะถัดมาเนี่ย ก็ใครจะบวชน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10ก็ขอเชิญ นะทางวัดก็มีเจ้าภาพเป็นธุระให้เลยถ้าใครจะบวช นะ 0928930455 0928930455 ก็แจ้งเข้ามานะใครจะบวชต้องรีบสมัครก่อนนะต้องฝึกขานนาคให้ได้ให้เรียบร้อยก่อนนะ ถึงจะบวชได้ นะและใครจะบวชช่วงเข้าพรรษาก็บวชวันเดียวกัน14กรกฎาคมเช่นเดียวกันนะ ก็แจ้งเข้ามาที่ 0928930455 ก็ขอเจริญพรนะโอ้นี่โยมกินเป็นเดือนเลยนะไม่หมดแล้วเนี่ยเนี่ยดู นี่ของกินเยอะเลย เนาะ เก็บเงินไว้นะ
ครับ
30,000นี่เยอะไหม
ครับ
เยอะไหม
นะ
ทำอะไรไม่ได้แล้วเงิน 30,000 นี่มัน
ครับ
เป็นก้นถุงไว้เลยนะ ไว้ใช้ วันนี้บุญมีหัดพุทโธนะต่อไป
ครับ
ฟังธรรมเปิดไปฟังไปเปิดไปวันไหนหมดลมหายใจก็ไม่เป็นไร ไม่มีอะไรไปกับเรา มีแต่สติกับปัญญาที่อยู่ กับบุญกุศลที่เรารักษาจิตเรานะ ไปแล้ว